สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพวกเรานะครับวินออโต้วันนี้ได้มีโอกาสมาที่งานประเพณีบุญหัวมันใหญ่ที่ตำบลบ้านปลื้มอำเภอปะคำนะครับ ซึ่งจัดอยู่ สอง วันด้วยกันนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีบรรยากาศจะมีอะไรมาขายมาโชว์มาแสดงบ้าง ตามผมมาได้เลยครับ เอาละครับแน่นอนนะครับ ประเพณีบุญหัวมันใหญ่ main event ของงานนี้ก็คือการประกวดหัวมันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูว่า หัวมันแต่ละหัวที่เขามาประกวดเนี่ยจะมันใหญ่อลังการขนาดไหนนะครับพร้อมแล้วตามมาได้เลยครับ
ทุกชนิด
ดูนะครับโอ้กองใหญ่มากนะครับ
ผลไม้ตอนนี้ทุเรียน ทุเรียนก็หากินบ้านปลื้มได้งอกก็หากินบ้านปลื้ม
เปิดตัวได้แรกอันนี้ มันสำปะหลังสองปีได้หัวใหญ่ขนาดนี้กันเลยแล้วโอ้โหใหญ่มากเลยนะ ดูนะครับ นี่คือมันสองปีนะครับ
เขาปลูกพันธุ์
ใหญ่มากๆเลย อันนี้ เจ็ดสิบห้ากิโล หกสิบห้ากิโล ใหญ่มากๆเลยปลูกได้สองปีนะครับ
จะได้
หกสิบห้ากิโลนะครับ
งาน บุญมั่นวันเกษตรกร โอ้ช่องใดนอมาบัดนี้ เออกำลังถ่าย
และด้านหลังผมนี่ก็คือมันสำปะหลังที่ปลูกหนึ่งปีนะ เดี๋ยวเรามาดูกันน้ำหนักมันจะประมาณขนาดไหนครับ เจ็ดสิบสี่กิโล เจ็ดสิบสี่กิโลนะครับ อันไหนที่หนึ่งกองไหนที่หนึ่งครับเนี่ย ยังยังไม่เสร็จใช่ไหมฮะ
ยังบ้านรู้ว่ากองใดใดที่หนึ่งเพราะว่ายังมีเวลาอยู่เขาเอาเอามาบ่ทันเบิด
อ๋อ แต่หนึ่งปีหนักสุดหนักสุด
อ่า
นี่
ตอนนี้นำอยู่
โอ้โห
อ่านำอยู่จักกิโลเจ็ดสิบบ่
หนักสุด เก้าสิบกิโล มันปลูกหนึ่งปีได้ถึง
อ่าเก้าสิบกิโลแต่ตอนนี้
เก้าสิบกิโลเลยนะครับผม โอ้
อ่า
ใหญ่มากเลยนะครับ
ปีเดียว
เดี๋ยวใหญ่กว่านี้ก็มาอีก อ๋อ เคยมีสถิติสูงสุดนี่หนักกี่กิโลครับ สองปีหนักได้ถึง สองร้อย กิโลกรัมกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห
อ่านะครับ
นี่คืองานประเพณีบุญหัวมันใหญ่นะครับ และเดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูบูธของเรากันบ้างนะครับ มาเลยครับผมวินออโต้ครับ สวยคุ้มค่าราคาถูกใจต้องวินออโต้ และวินออโต้วันนี้นะครับผมยกทัพยกพลกันมาที่งานประเพณีบุญหัวมันใหญ่ที่บ้านปลื้มนะครับผมเรามีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับผมช่วยผ่อนนาน หก เดือน หรือว่าแถมยางใหม่ฟรี สี่ เส้นเลยนะครับ แล้วก็เงื่อนไขสุดพิเศษนะครับผมดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตลอดอายุสัญญาเลย และวันนี้นะครับวินออโต้ของเราก็มีทั้งของแจกของแถมของรางวัลมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ รางวัลใหญ่ที่สุดวันนี้ก็จะเป็น gift voucher นะครับหรือว่าบัตรกำนัลมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ทุกท่านสามารถเอาบัตรกำนัลนี้มาเป็นส่วนลดในการซื้อรถของวินออโต้ได้เลยนะครับ ของแจกของแถมของรางวัลรวมทั้งบัตรกำนัลแล้ว มูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสน บาทกันเลยทีเดียวนะครับเอาละครับอย่าลืมนะครับ จองรถที่วินออโต้ภายในงานประเพณีบุญหัวมันใหญ่นี้นะครับ รับของแจกของแถมมากมาย รับบัตรกำนัลเงินสดไปเลย หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมแล้วพบกันที่งานนะครับ